สวัสดีค่ะไลฟ์สดเช้ากับบรรยากาศ ครึ้มๆนะคะทุกคน ฝนตกช่วงนี้พืชผัก ต่างๆกล้วยแล้วก็หน่อไม้ ก็แตกกอดีมากเลยนะคะเพิ่งปลูกค่ะ น้องวัวก็กินหญ้ากันอย่างเพลิดเพลินเลย ฝนตกหญ้าเยอะ ถ้าตัดไปตอนเช้าๆมีน้ำค้างวัวไม่กินหญ้าเลยค่ะเพราะว่าวัว น้องคงไม่ชอบหญ้าเปียกๆก็เลยเอามามัด กล้วยที่ปลูกไว้ก็กำลังงามเลยค่ะ อีการ้องดีมากๆเลยค่ะ นี่พี่เกษตรก็ ปลูกพริกกับหัวไว้นะคะทุกคน สำหรับคนมีพื้นที่น้อย ปลูกพริกกับหัวไว้ตามระเบียง ห้องนะคะ ตามมุมบ้าน แฟงก็กำลัง ขึ้นคล้างตายคล้างดีมากเลยค่ะมีแฟงมีบวบ ปลูกผสมผสานกันนะคะแล้วก็ตัดใบแก่ของบวบทิ้งเอาค่ะ ก็จะปลูกทุกอย่างที่เรากิน ถ้าเรา รู้จากวิธีการปลูกผักสวนครัวไว้กินเราก็จะมีไว้กินตลอดเนาะ ถ้าเราขยัน ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกเยอะ ปลูกพริก ข่าตะไคร้เครื่องครัวไว้ผักริมรั้ว ผักสวนครัวรั้วกินได้ตามโครงการของสมเด็จพ่อที่ท่านสอนเรามาปลูกฝัง ลูกหลานของท่านมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะคะทุกคน เมื่อก่อนตอนที่พี่เกษตรอยู่สระบุรี ก็จะมี กลุ่มเกษตรนะคะมาแจกเมล็ดพันธุ์ ผักต่างๆให้ ให้ชาวบ้านได้ปลูกผักตามรั้วมีถั่วฝักยาวมี กระเจี๊ยบ วันนี้ไก่ ออกไปกินข้างนอกหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ได้ทำการหว่านข้าวไปแล้วนะกำลังขึ้น ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็จะมีที่ห่างบ้างที่น้ำแช่เพราะว่าหว่านเอาน้ำแช่ก็จะเป็นโม่งๆที่ ต้นข้าวไม่ขึ้นเดี๋ยวก็จะไปถอน แล้วก็เอาไปปักดำเอานะ ซ่อมข้าว นี่ก็จะเป็นพริกในถุงปุ๋ยนะคะทุกคน วิธีการปรุงดินพริกในถุงนี่ก็จะ มีเศษใบไม้ทับถมที่เราได้นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะมีขี้วัว แล้วก็เตาขี้เถ้าเตาถ่านเนาะมาผสมให้ดินโปร่งเราก็จะมีพริก ในกระสอบปุ๋ยกิน สม่ำเสมอนะคะ พี่เกษตรจะปลูกทั้งในแปลงนะคะแล้วก็ปลูกใส่ ถุงปุ๋ย ปลูกใส่ถุงปุ๋ยนี่ก็จะมาวางไว้ช่วงทางเดินเข้า เถียงนานะคะ ก็จะมีพริกหลายอย่างพริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง ตอนนี้ก็ได้พันธุ์พริกกะเหรี่ยงใต้มานะคะ พริกกะเหรี่ยงใต้ก็ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะเม็ดก็จะยาวๆขาวๆก็จะมีพริกสะบันงาแล้วก็พริก พริกหยวกเอามาปลูกจะทดลองปลูกว่าโอ้ ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยอันนี้จะเป็นพริก ชี้ฟ้านะคะ ที่เราซื้อเอ่อ เม็ดพริกมากินพริกแห้งอะเนาะมากินแล้วมันจะมีเอ่อเม็ดพริกที่ร่วงตามไออยู่ตรงก้นถุงพี่เกษตรก็เอามาโรยแล้วก็เอามาเพาะ ก็ลงมาปลูกในปี๊บ ในปี๊บในเอ่อเศษวัสดุที่เราเหลือใช้นะคะอย่างพวกเอ่อปี๊บกระป๋องเก่าๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นฝักบัว แล้วก็จะเป็นถุงปุ๋ย เจาะรูระบายนิดหน่อยนะคะ ปลูก แล้วพี่เกษตรก็ปลูกไผ่ กิมซุงไว้นะคะทุกคนใส่รองเท้าบูทด้วยโอ้แฉะ กลัวตะขาบเยอะตะขาบตัวใหญ่มากเลยเท่ากิ้งกือ เมื่อวานก็ปลูกเตยหอมไว้นะคะ ไปขอเตยหอมบ้านลุงเขียนมานะคะ ลุงเขียนแกเป็น คนรักต้นไม้ อดีตผู้ใหญ่เก่า แล้วก็อดีตอบตเก่านะคะ แกชอบเอ่อแนวผสมผสาน พี่เกษตรก็ปลูกถั่วฝักยาวปลูกบวบแล้วก็ปลูกแตงโม ไว้ ไว้กินอะแตงโมนี่ก็ ติดลูกไปแล้วสงสัยไม่ได้ฉีดฮอร์โมน สะสมตาดอกแล้วก็ข้นเหนียว ก็เลยไม่ติดลูกร่วงไป แต่ว่าค่อยศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ อีกาเยอะมากที่นี่ถ้าซื้อไข่ไก่มาต้องเก็บดีๆเพราะว่าอีกาลักไปกินแล้วก็ถ้า ไก่ไข่ไก่ บ้านนี่แหละ ไข่ก็จะต้องอคอยดูเพราะว่าเขาจะมาลักไข่ไก่ที่ไก่ ไข่ไว้ไปกิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้านะคะพี่เกษตรปลูกใส่ ถุง ปุ๋ย ทำคล้างไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซูมให้เพื่อนๆเห็น บรรยากาศเช้าๆนะคะที่เถียงนา เกษตรพอเพียงนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นชื่อช่องเกษตรพอเพียงตาม ตามรอยพ่อสอนนะคะทุกคน ก็จะมีขวดพลาสติกสำหรับใส่เศษอาหารเศษผักต่างๆผลไม้เปลือกผลไม้เปลือกกล้วยนะคะ เอามา ใส่ในขวดนะคะเวลามีเราก็เอามาใส่หมัก ปรุงดินไปด้วย ก็จะใช้ที่สวนนี่ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวแล้วก็ น้ำหมักจากเศษอาหารต่างๆนะคะเอามาราดรด บ่อยๆพืชเขาก็กินเหมือนเรากินนี่แหละค่ะทุกคน นี่ พริก ที่ปลูกไว้นะคะก็กำลังงาม จะ รดน้ำช่วงฝนไม่ตกนะคะรดน้ำทุกวัน จะมีขวดไว้สำหรับ เป็นน้ำหยดทำเป็นน้ำหยดให้เขา หยด สม่ำเสมอนะคะ ถ้าดินยุบเราก็จะไปเอา ดิน ปรุงใส่ขี้วัวที่เราหมักไว้แล้วนะคะมาใส่เพิ่มเรื่อยๆ เพื่อให้เขามีแร่ธาตุอาหารกิน สม่ำเสมอนะคะอากาศ วันนี้ครึ้มเย็นมากบวบก็ติดลูกดีมากๆเลยค่ะ พี่เกษตรใช้ ผงชูรสนะคะแล้วก็ เอ็มร้อยฉีด พ่นตอนเช้า แล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะผงผสมผงชูรส แตวๆให้เข้ากันใส่ฝักบัวแล้วก็รด ที่โคนของเขานะคะแล้วก็รด มะละกอด้วยนะคะ บวบติดลูกดีมากเลยค่ะ แสงไม่ได้ นี่ก็ไปเอาดีปีมาปลูก เดี๋ยวดีปี นี่ ดีปี กำลังแตกเลย ปลูกขึ้นต้นไม้เลยเดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ก็จะตาย เรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นต้นกระบกเหรอ นี่ฝนตกน้ำนองเลยน้ำแช่ มีลูกออสด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศ กลางคืนยุงเยอะมากๆเลย เอาใบสาบเสือ มา จุดไฟแบบ ลมให้เป็นควัน ไล่ยุงให้วัว บัวบัวอย่าดุอย่าจองหองลูก ออกไปเลย แม่กับลูกนะคะเนี่ยซูมให้เพื่อนๆเห็น แม่กับลูก <coughs> ตอนนี้วัวก็ ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะทุกคน แต่ข้อดีของการเลี้ยงวัวก็คือมีขี้วัวไว้ ใส่ แปลงผัก ชื่อน้องซันกับน้องบัว จำหน่ายออกไปแล้วคู่หนึ่งนะคะทุกคน ดื้อ ดื้อก็ไปเลย นี่ก็เป็นพริกกับหัวนะคะ พริกชี้ฟ้ากับหัวข้างบนก็จะปลูกผักบุ้งไว้ ให้ได้ผลประโยชน์ทั้งสองแบบสองอย่าง ปลูกทุกอย่างที่เรากิน พอเห็นผลผลิตแล้วก็ทำให้เราภาคภูมิใจแล้วก็ได้ศึกษาไป เรื่อยๆในการที่เราไม่ใช้เคมีไม่ใช้ปุ๋ยค่ะ ก็จะงามช้าหน่อยแต่ว่าเขาจะงามทนนะคะถ้า เราใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง เปรียบเทียบได้เลยค่ะสำหรับการใช้เคมี เคมีงามไวแต่ว่า เขาจะจางไวนะคะเวลาเราใส่ไปแล้ว แต่ถ้าเราใช้ ชีวภาพนี่จะ งามไปเรื่อยๆ เก็บผลผลิตได้นาน บวบนี่ก็ ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ แกงเลียงต้ม ผัด แกงอ่อม แต่ว่าพี่เกษตรชอบอนำไปนึ่ง กินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกปลาทู ใส่ปลาร้านิดนึง ก็ทำคล้างง่ายๆนะคะ ขุดเสา เนี่ย ขุดเสา ขุดเสา สองต้นนะคะ เพราะว่าเสามีอยู่แล้ว เอาพ่วงกับต้น สะบกใหญ่เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ ล็อกไว้ไม่ให้ลมพัดเขาล้มนะคะ ก็ข้อดีของเขาก็คือก็ดีแบบนี้นะ อ้าวนอนแล้วบอ สงสัยจะ ง่วงเพราะกลางคืน ช่วงคอกวัวจะชื้นๆวัวก็เลยไม่ค่อยได้นอนเนาะ ก็เลยจะนอนช่วงกลางวัน เดี๋ยวกลางวันแม่ไปตัดเนเปียให้ลูก เดี๋ยวสักอาทิตย์กว่าๆก็จะซ่อมข้าว เพราะว่าตอนนี้ต้นกล้ายังเล็กอยู่ซ่อมไม่ได้ ก็จะเป็นข้าวเหนียว ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเท่าไหร่ เดี๋ยวซื้อข้าวเจ้า <coughs> ข้าวเจ้าที่นี่ก็จะราคา สี่ร้อยยี่สิบบาท ถังหนึ่ง มีหลายราคาบางทีก็ สี่ร้อย หุงขึ้นหม้อมาก <coughs> ฝนตกน้ำมาขังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพอน้ำในนาแห้งก็จะปล่อยตรงนี้ไป เพราะว่า กักไว้ให้ควายเล่นน้ำตรงนี้ ปลูกพริกปลูกมะนาวปลูกผักต่างๆไว้กิน ก็จะมีมะเขือคางกบด้วยนะคะทุกคนนี่ ปลูกทิ้งไว้ นางรัก โหระพากะเพรา อันนี้จะเป็นกะเพราขาวนะคะทุกคนที่บ้านพี่เกษตรที่สระบุรีจะกินกะเพราแดง นางรักนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ พี่เกษตรเอามาปักชำไว้นะคะนางรักนี่ เอากิ่งที่เรากิน แล้วเหลือเหลือใบเลี้ยงให้เขาสักหน่อยนะคะ แล้วก็ เอามาปักชำไว้ มะรุมปลูกทิ้งไว้ แตกได้ไม่เท่าไหร่พี่เกษตรก็นำไปจิ้ม จิ้มลาบหมู ก้อยเนื้อ แซ่บ รสชาติดีมาก มีประโยชน์นะคะ นี่พริกกลับหัว แล้วก็มะเขือเทศกลับหัวนะคะทุกคน พริกกลับหัวนี่ เก็บไป ทำกับข้าวสองหนแล้วนะคะสองสามหนแล้ว กำลังติดดอกใหม่ ตะคริวกินมือหรือจับขาตั้งกล้อง ปลูกอย่างนี้ก็จริงนะแต่พอเวลาหน้าแล้งต้องตักน้ำรดเอานะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่ไม่มีโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กชอบกินมากแกงใส่ แคบหมูหรือว่าเนื้อย่าง หมูย่างถ้าเราไม่กินเนื้อเราก็เอาหมูมาย่าง อืมอย่าบอกใครเชีย บอกแล้วจะหมด พี่เกษตรชอบกินขมิ้น ขอขมิ้นปู่เขียนมาปลูก เพราะว่าชอบกินแอบปลา หรือแอปปลา แอบปลา ตำขมิ้นโขลกใส่พริกแกงเนาะ นำปลาลงไปแล้วก็ปรุงรส ด้วยผงนัว ใส่ใบอีตู่ใส่มะเขือนิดนึง คลุกคลิกน้ำปลาร้าแล้วก็ นำไปตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมัน หมูหรือน้ำมันพืชหน่อยนึงให้เขาหอม โอ้ยอร่อยมากใส่ใส่น้ำมะขามนิดนึง เปรี้ยวๆบางคนก็จะทานไม่เหมือนกันนะคะทุกคนนี่เป็นน้ำให้ไก่นะคะก็จะมีแหน่แดงด้วย กระชายชอบกินกระชายมากดูดิไก่ทำเอ่อ ไม้ปักเพื่อไม่ให้เขาเหยียบก็ดันมาทำของเดียนอีก นี่กระชาย ทำขนมจีนน้ำยาขาดกระชายไม่ได้ มะเขือก็กำลังติด มีทั้งหญ้าให้วัวแล้วก็มีทั้งพืชผักต่างๆใน สวนที่ปลูกไว้เนาะ นี่ พริก ต้นตะขาบ เอามาปลูกไว้สำหรับแมงป่องตอดนะ ตอดจริงๆเยอะมากแมงป่องที่นี่ ที่นี่เขาเรียกแมงงอด ย่านางแกงหน่อไม้ขาดย่านางไม่ได้ อืม ไก่ มาละพูดถึงไม่ได้เลยพูดถึงปุ๊บมาปั๊บ เมื่อวานนี้ เห็นน้องต้อยไปเก็บเอ่อ หอยเชอรี่ในนาพาน้องธันวาไปเก็บก็เลยเอ่ออยากกินหอยเชอรี่บ้างก็เลยไปเอา เขาเรียกอะไรล่ะไปดักเพราะว่าพี่เกษตรเอามาเลี้ยงใส่ผ้าดำไว้เนาะ หอยเชอรี่เข้าไปครึ่งกระเป๋งเลย เข้าไป เยี่ยมชมน้องต้อยได้นะเป็นน้องสาวที่รู้จักกันมานานนิสัยดีมาก นั่นก็จะเป็นมะขามใบมะขามอ่อนใส่ต้มไก่ ต้มอึ่งแซ่บมาก ที่นี่ต้องระวังนะคะงูแมวเซาเยอะแต่ว่า ปีนี้เจอสองตัวละ ต้องใส่รองเท้าบูท แต่ว่างูแมวเซานี่ถ้าเราเจอเขาแบบเราไม่เห็นเงี้ยใส่รองเท้าบูทเขาจะขู่ ขู่เหมือน เหมือนเอ่อคนปล่อยลมรถน่ะ เราก็จะแต่ถ้าเป็น งูอย่างอื่นไม่รู้เนาะ ส่วนมากที่นี่จะเป็นงูเอ่อแมวเซาแล้วก็งูสิง แล้วก็งูหัวกะโหลก เยอะ เพราะว่ามันมากินปลาอันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะคะที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้ เพิ่งปลูกเอ่อเมื่อปีที่แล้วกำลังแตก เดี๋ยวจะเอาขี้วัวมาใส่แล้วก็เอาตะข่ายมาล้อมเพราะว่าเดี๋ยวไก่มาเขี่ย บางคนก็บอกให้ตัดยอดที่ ที่แตกหน่อที่แตกเนี่ยค่ะทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกหน่อให้เราใหม่ ยังไม่ได้ทดลอง ตัดเลย เพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าวิธีการปลูกไผ่กิมซุง แบบไหนจะเหมือนหน่อไม้หวานทั่วไปของเราเปล่า นี่บ่อดำใกล้จะชำรุดแล้ว ปีกว่าแล้ว เนี่ย ที่ดักหอยเชอรี่อ่ะได้เป็นกระเป๋งก็คืออันเนี้ยค่ะเนี่ย เขาเรียกอะไรรอบเหรอรอบดักปลาเหรอนั่นแหละ พี่เอาพี่เกษตรเอาใส่ลงไปบางทีก็ปลาดุกเพราะว่าในนี้มันมีปลาดุกเยอะอยู่ เพราะว่าเอาปล่อยไว้ รอบเหรอนั่นแหละ หอยเชอรี่เข้าไปเต็มเลย ใกล้จะผุแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าน้ำเก็บน้ำไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้ยังเก็บน้ำได้อยู่ ผ้าดำ อันนี้ก็จะเป็นดอกแคนะคะทุกคน ออกดอกดีมากเลยออกตลอดทั้งปีเป็นดอกแคเบา เราปลูกใกล้บ่อน้ำแล้วเรารดน้ำบ่อยด้วยเขาก็เลย เขาก็เลยออก ดอกให้เรากินเรื่อยๆ เนี่ยคอกวัวแฉะมาก รถพ่วงข้างนะคะสำหรับตัดหญ้าให้วัว จอดแองแมงไว้ข้างคอกวัว รถ เก่า ซื้อมาเป็นรถเก่ารถมือสอง นี่บรรยากาศ ที่เลี้ยงวัว อันนี้จะเป็นที่เลี้ยงวัวสำหรับเวลา ฝนตกก็จะปล่อยไว้บริเวณนี้บริเวณนี้ก็ประมาณสองไร่สองไร่สามไร่มั้ง จะมีต้นตะขบด้วย แล้วพี่เกษตรก็เอา พุทราลูกใหญ่ๆนะคะพุทราจัมโบ้มาปลูกยังไม่ได้แต่งเลยว่าแบบแต่งให้เป็นพุ่มสวยๆ ก็จะมีขี้เหล็ก ยอดขาวๆ ปลูกทิ้งไว้เดี๋ยวจะต้องเอา มีดมาถางให้เกลี้ยง เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาวัวมัดตอนกลางวันตรงนี้ มัดล่ม จัดให้สวยให้น่าอยู่ ถ้าเราจัดพื้นที่ที่เราอยู่ ร่มรื่น ก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็อยู่แบบมีความสุขเนาะ พี่เกษตรชอบอยู่แบบนี้เงียบๆคนเดียว เงียบๆอยู่กับวัวคุยกับวัวก็ไก่ไป ทำให้เรามี สมองเราสดชื่นอะ ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงวัวนะคะ ไม่ได้ปลูกผัก ก็จะมีมะพร้าวด้วย อ๋อ เราซูมไว้ วันนี้ครึ้มมากเลย โซลาร์เซลล์จะมีไฟเข้าหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าจะชาร์จไฟฉาย จะไว้จับเขียดอีโม่ จับกบ ต้นตะขบ ต้นตะขบนี่ ลูกตะขบเอาไปตกปลานิลปลานิลติดเลยนะคะทุกคน นี่กำลังออกลูกด้วย นี่ต้นตะขบ เมื่อวานนี้ไก่มันมานอนที่เนี่ย ต้นตะขบมันลื่นเนาะ มันขึ้นนอนไม่ได้ ก็เลยไปนอนที่ร้าว มันหลายตัวมันตีกัน เมื่อก่อนตรงนี้เป็นล้าวไก่ เอ่อ ล้าวไก่เก่า มี เอ่อ เอฟ ซี เพื่อนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ ว่า เลี้ยงไก่เยอะ มีงู เอ่อ เหลือมเข้ามากวนไหม ไม่มีนะคะทุกคน ไม่มีค่ะ หรือยังไม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่มี เพราะว่าเราล้อมตะข่ายแบบนี้ไว้ เนี่ย ตอนนี้บางคนเขาก็กำ กำลังทำนา ทำนาตอนนี้เขาว่าล่า หมายถึงช้า พี่เกษตรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เพราะว่า ไม่ได้ทำนานานแล้วเนาะ ทำ เอ่อ ตอนอยู่สลาลีทำเป็นข้าวโพด เป็นไร่ข้าวโพดอาหารสัตว์ เนี่ยค่ะ มะเขือ ไอ้ พุทรา เอ่อ จัมโบ้ ไก่นี่เนื้อมันอร่อยแท้ แต่ว่าเวลาขี้ของมันนี่เหม็นจริงๆ กล้วย มะพร้าว หนอนกินใบ